เฮ้ยอิ่มจังเลยอะ
บีทาเก้นสิ มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกที่มีชีวิต คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
ไม่แผ่วจริงๆสำหรับอินดี้หนุ่มเสียงดี ดิดคิตตี้ที่ปล่อยเพลงอะไรออกมาก็ฟาดยอดวิวไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านวิวสักเพลง อย่างเพลงล่าสุดผู้บ่าวเสื้อปุ๋ย ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ฟาดยอดวิวทะลุ ยี่สิบห้า ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เพลงผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยนะครับตอนนี้ก็ ยี่สิบห้า ล้านวิวแล้วณวันนี้นะครับแล้วก็ติดอันดับโลกด้วยยังไงก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามฝากเข้าไปช่วยกันปั่นต่อหน่อยนะครับเพลงไทยบ้านมอบให้ผู้บ่าวผู้สาวไทยบ้านทุกท่านนะครับ
อืม อืม ทำการบ้านยากไหมคะก่อนจะเลือกมาเป็นเพลงนี้
ถ้าถามว่ายากไหมก็ยากครับเพราะว่ามันจะต้องไล่ต่อจากภาคที่แล้วก็คือเพลงหน้าตาบ่ผ่าน
ค่ะ
ก็จะต้องหาเพลงที่มัน เป็นภาคต่อของเพลงผู้บ่าวเอ้ยหน้าตาบ่ผ่านให้ได้ก็มีในสต็อกหลายเพลงแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ต้องเลือกว่าเพลงไหนที่มันจะเหมาะกับต่อภาคภาคต่อไปใช่ก็เลยเป็นเพลงผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยออกมา
อืม เราบอกคอนเซปต์อาจารย์ให้เขาแต่งหรือว่าอาจารย์แต่งมาเลย
เขาแต่งมาเลยผมจะไม่มี
ค่ะ
ให้ให้อาจารย์ให้อาจารย์แต่งเพลงแต่งให้ทุกคนจะต้องแต่งไว้แต่งโดยความรู้สึกของตัวเอง
ค่ะ
แล้วผมจะไปเลือกเอาเองผมจะถ้าเพลงไหนมันถูกใจกับผมผมก็จะ บูชามา
อ่า
เพลงนี้ก็จะเป็นอาจารย์กี้พงศักดิ์เป็นคนแต่งครับก็ก็ทำมันเต็มที่ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนเพลงมากๆ
อืมแล้วพระเอก เอ็ม วี มายังไงผูกขาดตั้งแต่โอ้
ผูกขาดตั้งแต่เพลงอยู่ผู้เดียวให้ชินเลยครับ
อ่า
นะครับตั้งแต่อยู่ผู้เดียวให้ชินมาก็ได้รู้จักดิดคิตตี้แล้วก็ป๋าคำตันมาได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับก็ผูกขาดมาตลอดสิบกว่าเพลงแล้วตอนนี้
ค่ะ อืม
ก็ทุกเพลงต้องมีดิดคิตตี้กับป๋าคำตัน
ก็จะมีตลอดไป
ก็ไม่รู้ว่าป๋าคำตันจะจะยอมตลอดไปไหม
เออเออแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีพระเอกมีน้องใหม่ด้วย
ต้องรอดู ก็มีน้องใหม่ครับน้องใหม่เป็นเจนใหม่เพื่อ อ่า แฟนเพลงอาจจะเบื่อดิดคิตตี้กับป๋าคำตันแล้วอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
เสิร์ฟน้องใหม่บ้างอะไรบ้างเจนใหม่บ้าง
ประเดิมสองซิงเกิลแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ สองซิงเกิลแล้วครับสองซิงเกิลแล้วไปดูนะครับถ้าไม่เข้าใจเพลงผู้บ่าวเสื้อปุ๋ยนะครับไปดูเรื่องราวจากเพลงหน้าตาบ่ผ่าน
อืม
นะครับก็เป็นเป็นภาคใหม่เป็นภาคแรกของน้องพระเอกคนนี้กับนางเอกคนนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องราวต่อกันนะครับ
อืมแล้วเพลงต่อไปมันจะเป็นบทสรุปของสามสองเพลงนี้ไหม
ไอ้ไม่รู้จะมีเพลงต่อไปไหมอาจจะเป็นเพลงนี้เพลงสุดท้ายหรือเพลงต่อไปก็ต้องติดตามอย่างนี้หลอกถามเราเนี่ยหลอกถามเรานะเนี่ย
<laughs> จะมีอ่ามีไหมมีเนี่ยมีไหม
มีอยู่แล้วครับเพลงใหม่มีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่า
จะไปต่อไหมภาคต่อไหม
มันจะเป็น มันจะเป็นภาคต่อไหมหรือว่าจะเป็นขึ้นเรื่องใหม่เลยต้องรอแฟนแฟนต้องรอติดตามแฟนเพลงต้องรอติดตามนะครับ
อืม อ่า
รับทราบค่ะ รอติดตามแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย